สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ทางร้านก็จะมาอัปเดตค่ะ ว่ามีรถคันไหนที่ ที่ยังขายได้บ้างนะคะ คันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Kubota L สามหกศูนย์แปด ปี ห้าห้า ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็เป็นผานพรวน ใบมีดด้านหน้านี่ก็เป็นตาช้างนะคะ ผานก็เป็นตาช้าง ยี่สิบสองคูณห้าใบตาช้างค่ะ เป็นผานพรวน สวยๆเลย ใบเหลือเต็มเลยค่ะคันนี้ มาพร้อมยางหลังใหม่ คู่หนึ่งเลยค่ะ ทางร้านเปลี่ยนยางหลังใหม่ให้เลยหนึ่งคู่ ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอใช้ได้ค่ะ คันนี้ทางร้านเก็บสีให้นะคะ สีสวยๆเลย เก็บสีให้ใหม่ค่ะ แจ่มๆเลยค่ะ เป็นสีของคูโบต้าแท้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ท่อลั่นให้ด้วยค่ะ ท่อลั่นวัยรุ่นวัยรุ่นเลย ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถ เข้าชมเข้าแวะเทสรถได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองให้ เช็คลูกหมาก ระบบ เอ่อ เช็คซีลให้สี่ล้อ ลูกปืนค่ะ เช็คให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย คันนี้ใช้งานได้ สองพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ มีเล่มเอกสารครบ พร้อมโอนทันทีเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Kubota L สามหกศูนย์แปด ดี ที อยู่ต้องคันนี้เลยค่ะ เป็นรถปี ห้าห้า สวยๆเลย คันพอดีค่ะ เหมาะกับ ไถไร่ไถนาค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ ขายเงินสดก็สมาชิกธกสสามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ คันนี้ขายในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนสวยๆเลย แล้วก็ยางหลังใหม่คู่หนึ่งเลยค่ะ ทางร้านส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถที่ร้านได้ ก็สามารถโทรสั่งจองหรือว่าโอนออนไลน์ได้นะคะ ทางร้านก็ให้สไลด์ไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถมาดูรถ ไว้ใจทางร้านก็โอนจองได้เลยค่ะ ทางร้านก็ไปส่งหลายคันค่ะที่โอนจองมา เดือนนี้ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คันแล้วค่ะที่โอนจองแล้วก็ไปส่งถึงหน้าบ้าน ลูกค้าก็พอใจทุกท่านเลยค่ะ คูโบต้าคันนี้สวยๆแจ่มๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดมาไม่ถูกก็สามารถแอดไลน์ แอดเบอร์ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักแม่ค้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดให้ค่ะ ก็มาถึงหน้าร้านเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าห้า เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ